ก็เมื่อกี้อ่ะคุณขายให้ป้าคนนั้นอ่ะแก้วละหนึ่งบาทเองนี่แบ่งแยกเหรอเห็นว่าผมเป็นผู้ชายอ่ะก็เลยขายแพงกว่าว่างั้น
กะเพราเขย่า มันแปลกๆพี่ครับ มันกินกันยังไงล่ะครับ
อ๋อกะเพราเขย่าอ่ะน้องก็เปิดฝาแกะกะเพราเทลงไปปิดฝาจากนั้นก็เขย่าเขย่าแค่เนี้ยก็อร่อยแล้วอารมณ์เหมือนเรากินข้าวคลุกกะเพราอ่ะน้อง
ครับพี่ ผมว่ามันแปลกดี ผมเอาสองแก้วแล้วกันครับ
ได้เลยจ้ะนี่เพิ่งมากินครั้งแรกเหรอ
ใช่ครับพี่
จ้ะ
แก้วนี้พี่ทำให้ผมเลยได้ไหมครับ ผมจะกินเลยอะครับ
ได้เลยจ้า
โอ้น่ากินมากเลยนะครับพี่
จ้ะ
พี่ครับ แก้วนี้เปิดฝาให้ผมเลยก็ได้ครับ
นี่จ้า
ผมครับ
นี่ช้อนนะจ๊ะ
ครับ อืม อืม อร่อยมากเลยครับพี่
นี่นะห้าสิบบาท
ครับพี่ นี่ครับ ผมครับ
ขอบใจนะจ๊ะ
ครับ
กะเพราไหมจ๊ะแก้วละยี่สิบห้าบาทเองจ้ากะเพราเขย่านะจ๊ะอ๋อนี่จ้ะป้าราคาโปรโมชั่นกะเพราหนึ่งบาทเหมือนเดิมจ้า
ขอบใจจ้า
ไม่เป็นไรหรอกค่ะป้า
หลังจากพรุ่งนี้ไปป้าคงไม่ได้มาอีกแล้วนะ ป้าจะกลับไปอยู่บ้านนอกกับย่าแล้วค่ะ
ค่ะฉันก็ขอให้ป้าเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ
ขอบคุณมากค่ะ
อืมเอากะเพราเขย่าสักสี่แก้ว
ได้เลยจ้ะ
สี่แก้วก็สี่บาทเนาะ
เฮ้ยคุณมันจะสี่บาทได้ยังไงอ่ะฉันขายกะเพราแก้วละยี่สิบห้านะคุณสี่แก้วก็หนึ่งร้อยบาทสิ
ก็เมื่อกี้อ่ะคุณขายให้ป้าคนนั้นอ่ะแก้วละหนึ่งบาทเองทำไมของผมขายแก้วละยี่สิบห้าบาทอ่ะ
ก็นั่นมันราคาสำหรับป้าเขาอ่ะคุณก็จ่ายในราคาปกติสิแก้วละยี่สิบห้าบาทเองนะคุณถ้าฉันขายให้ราคาหนึ่งบาทฉันก็ขาดทุนกันพอดีอ่ะ
นี่แบ่งแยกเหรอเห็นว่าผมเป็นผู้ชายอ่ะก็เลยขายแพงกว่าว่างั้น
ฉันไม่ได้แบ่งแยกอะไรเลยนะคุณ ทำไมคุณคิดกับแม่ค้าเขาแบบนั้นน่ะ
ก็แม่ค้าขายกะเพราเขย่าให้ผมราคายี่สิบห้าบาทส่วนป้าเขาอ่ะขายให้แค่บาทเดียวอ่ะคุณว่ามันยุติธรรมปะล่ะ
มันอาจจะไม่ยุติธรรมนะคะ แต่ชีวิตป้าเขาอ่ะน่าสงสารมากเลยนะ รู้ไหมว่าเขาอ่ะลำบากมากเลยอ่ะ
ทำไมลำบากแล้วมีสิทธิพิเศษกว่าผมงั้นเหรอ
จริงอยู่ค่ะว่าคนเราก็ไม่ควรมีสิทธิพิเศษใดๆทั้งสิ้น แต่คุณน่ะมีชีวิตเหมือนป้าเขาไหมล่ะ เนี่ยเมื่อต้นปีอ่ะสามีเขาเพิ่งเสียไป กลางปีอ่ะลูกสาวคนโตก็เพิ่งเสีย แล้วไม่กี่วันก่อนน่ะลูกสาวคนเล็กก็เพิ่งเสีย เนี่ย เขาอ่ะไม่เหลือใครเลยนะ เขาอยู่ตัวคนเดียว แล้วต้องอยู่ด้วยเงินจากบัตรคนจนอ่ะ ชีวิตคุณอ่ะเป็นแบบนี้ไหมล่ะ
ผมก็ลำบากเหมือนกันอ่ะคุณไม่รู้หรอก
อดีตอ่ะฉันไม่รู้หรอกนะ แต่ตอนเนี้ย เนี่ยไหนคุณบอกว่าลำบาก ฟิลล่าคู่หนึ่งก็ตั้งหลายพัน แล้วนาฬิกาเรือนเนี้ยฉันจำได้นะ เรือนเนี้ยถ้าฉันจำไม่ผิดน่ะมันเป็นแบรนด์ที่แบบค่อนข้างดัง ฉะนั้นเรือนนี้ต้องประมาณสี่ถึงห้าพันบาทเลยนะ
อันนี้ไม่ใช่ของผมสักหน่อยผมยืมเขามาอีกทีนึงอ่ะ
ยืมมา คงยืมมาเป็นปีแล้วสิ แล้วเมื่อไหร่จะคืนล่ะ
เอออย่างนั้นก็ใส่เลยกะเพราสี่แก้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายเต็มเลยก็ได้อะเร็ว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 
นี่ค่ะหนึ่งร้อย
อ่ะ
ช่างเขาเถอะนะคะแม่ค้า คนประเภทเนี้ยมีเยอะ เออนี่เหลือ กะเพราแค่สามแก้วเองงั้นฉันเหมาหมดเลยค่ะ
ได้จ้ะ
ทั้งหมดเจ็ดสิบห้าบาทใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
นี่ค่ะ อ๋อ นี่ค่ะเงินพันหนึ่งฉันน่ะขอซื้อข้าวกะเพราแม่ค้าไว้ก่อน ถ้าเกิดว่ามีคนยากไร้ผ่านมาแถวเนี้ยรบกวนช่วยแจกให้เขาหน่อยได้ไหมคะ
จริงเหรอคะ
จริงค่ะ
ฉันขอบคุณมากเลยนะคะที่คุณช่วยเหลือคนอื่นน่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ไปแล้วค่ะ
ขอบใจจ้า
กะเพราไหมจ้ากะเพราเขย่าถ้วยละยี่สิบห้าบาทเองจ้า
โหแม่ค้า กะเพราเขย่านี่มาใหม่เหรอครับโอ้แพ็กเกจแปลกๆดูสิใส่แก้วด้วย อืมแต่ข้าวมันน้อยๆนะงั้นผมเอาสองอันละกันพอดีผมเป็นคนกินจุ
ค่ะ
ขอช้อนด้วยนะ
นี่จ้าห้าสิบบาท
นี่ครับไม่ต้องทอนเลยนะ
อ่ะค่ะไม่ต้องทอน เอ้ยคุณป้า เดี๋ยวก่อนค่ะ นี่ค่ะกะเพรา
อ่าขอบคุณเจ้า
กินให้อร่อยๆนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ